เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้ยไอ้มั่ววันนี้เราจะมาทำอะไร เอ่ออะไรวะ
จะมาจบเกมไหมครับ
จะจบได้เหรอเนี่ย
จบได้สิ
เออซัน อันนี้พี่ลงมอด ได้ข่าวว่ามีไก่ลึกลับด้วยนะซัน มันก็เป็นไก่แล้วก็บางครั้งมันก็เป็นสัตว์อื่นใช่ ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นไก่ เออ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริง
พี่ลงมอดไปแล้วเหรอ คือเดี๋ยวมันมาหาเองนะ แล้วก็ขุดไม้เลย พี่ปวดขี้ พี่ไปขี้ก่อน คือท่านผู้ชมครับ ผมเอามาพากเองนะ ที่เหลือก็อันคลิปของน้อง
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะมา
ได้
ทับ game mode กันทุกคน เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาน้องก่อน ไม่ใช่ไปหาน้องสิทุกคน ซันซัน พี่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 จะพี่จะไปขี้นะ ซึ่งรอก่อน ซันรู้ใช่ไหมว่าพี่ขี้นานน่ะ โอเค
คำสั่งที่รู้เมื่อกี้นี้เอง
ทีนี้เรา เรา เราก็มานะครับ
เดี๋ยวต้นไม้สปีกได้ไงวะเนี่ยว่าแต่
เราก็มาของกัน นี่นะครับ การปลอม
เบอร์รี่
ตัวเป็นไก่ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวผมจะเข้ามาอีกทีครับ ซันซันซัน คือว่าพี่อ่ะจะบอกว่าไก่มันเป็นอมตะ เออ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมตัดไปนะทุกคน
ไม่ไก่
คือทุกคนครับผมปลอมเป็นไก่แล้ว ซึ่งไม่มีทางที่เจ้าซันจะรู้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปหา
โอ้ไก่จริง
ไปหาซันก่อน นี่ทุกคนนี่นี่มันไม่เห็นไม่เห็น หลบกันหลบกันทุกคน
ใช้ไก่ตีเลย ต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เรา เราไปหาเลยนะ แล้วก็ตีอีกที แล้วก็หลบใต้พุ่มไม้ทุกคน ซึ่งไก่มันตัวเล็กนะทุกคน มันก็เลยเข้าได้ ก็ ซันจะมองไม่เห็น อุ้ยมันขุดไม้ ทุกคนถอยถอยถอย
อย่าตี
หลบทุกคน เออ เออหลบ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 ทุกคน
เฮ้ย จะตาย
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น โอ้เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนผมหมดร่างเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่นี้ก่อน ซึ่งผมปรับเครื่องซันไม่เห็นชื่อแล้วนะทุกคน ซึ่งมัน มัน มันเป็นไปได้ยากมากนะทุกคน เดี๋ยวหาไก่ก่อน เออ ซึ่งมันจะได้ยินเสียงนะทุกคน เดี๋ยวไปดูของซันกัน เดี๋ยวตัดไปเลยนะ
ขอเบอร์รี่แป๊บนึง
เออ เราปลอมเป็นไก่นะทุกคน ซึ่งเราจะเนียนมาก เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ดีนะ ดีนะที่มันไม่เห็นนะทุกคน มันหันหลังอยู่ เห็นตัวเขียวๆไหม มันคือมอดแปลงร่างนะทุกคน เดี๋ยว หาไก่ก่อน ยังไงทุกคน เราเจอไก่แล้ว โอ๊ย
นี่
เสียงอะไรวะทุกคน โอเคเราจะห้ามโดนเราจะต้องห้ามโดนพวกต้นนี้เลยนะทุกคนเบอร์รี่อ่ะซึ่งมันจะทำให้เรากลับเป็นร่างมนุษย์นะทุกคน
ต้น โอ้ยโอ้ย
ซึ่งถามซันก่อน เอ้ยไม่ต้องถามทุกคนลืมว่าเป็นไก่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไก่บินได้ หวัดดี หวัดดีเจ้าไก่
ตามมาสิตามมาตามมาตามมา เนี่ยจริงก็ตามมาสิ โอเคทุกคนดูร่างผมนะตรงนี้เป็นไก่นะทุกคน ซึ่งมันแปลกประหลาดมาก เฮ้ยตามมาดีเออเอาเอาไก่จิกนะ ไก่จิกดีไหมทุกคนเผื่อมันเลือดน้อย ใครจะไปรู้นะทุกคนจิกแม่งเลย ตามไก่มาตามไก่มา แน่จริงก็ตามไก่มาทุกคนเราจะช่วยมันสร้างบ้านเลยนะ เออเราจะเอา อันนี้ให้มันทุกคน เราหาไม่เจอทุกคน แย่มากเลยทุกคน เดี๋ยวกอไปนะทุกคน โอเคทุกคนผมก็เจอเพชรแล้วนะผมจะให้เพชรมันนะทุกคน ไก่นำโชคเอาเอาเอา มันขังไก่ทุกคน โอ้ เนี่ยทุกคน
อืม ซื้อเจ้าไก่แกมาได้ไง
อ่า ผมจะผมจะปักป้ายมันก็อ่านไม่ออกอีกมันเป็นเด็กนะทุกคน ไปทุกคน เฮ้ยตามไก่มาดีตีแม่งเลยตีแม่งเลยตามไก่มา
แป๊บนึง แป๊บนึงไก่ใจเย็นๆ เย็นเย็น
เฮ้ยทำไมมันไม่ตามไก่มา อืม
โอ้ครับ
ตามไก่มา
ครับหนู
อะไรวะทุกคนทำไมมันไม่ตามมา เออตามมา ไก่จะพาไปหาสวรรค์เอ้ยไม่ใช่ เนี่ยทุกคนผมจะช่วยมันสร้างบ้านตรงนี้ เริ่มการสร้างบ้านได้นะทุกคนเอาผมจะเอาอันนี้ให้มัน
เรามีตั้งหกสิบสี่ มีตั้งหกสิบสี่บล็อกแล้วให้มาเยอะแยะ
เนี่ยทุกคนเราจะช่วยมันสร้างบ้าน ไก่ลอยได้ <laughs> ทุกคนเคยเห็นเปล่า
เพื่อนเจอเพื่อนไก่ ฆ่าเพื่อนไก่
เอาเอาติดติดนะทุกคน เนี่ยทุกคน เราจะช่วยมันนะทุกคน เฮ้ยทำไมมันไม่ใช้ไม้อย่างเราอะทุกคน
เอ้ยบอกแล้ว
ทุกคน ทำไมมันไม่ใช้ไม้อย่างเราอะ
เอ้า
ซึ่งเราจะสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งสร้างบ้านไปสร้างบ้านมาผมจะหาวิธีแกล้งมันนะทุกคน โอเคทุกคนผมก็สร้างบ้านมานานมากขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะทุกคนผมภาคมีแอร์นะทุกคน เออเจาะประตูบ้าน ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมสร้างหลังคาทุกคน คือตอนนี้ซันยังไม่ออกมาเลยทุกคน คือมันนานมากแล้วผมก็ได้ทำกับดัก creeper ไว้นะทุกคน แล้วผมก็ใส่เข้าไปอีก เดี๋ยวเข้าไปหามันก่อน เป็นยังไงบ้างเจ้ามนุษย์ แหมเจ้ามนุษย์
เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ๊ย มันโดนกับดักผมแล้วทุกคน ตายปะวะ
มา อะไรวะ มันคืออะไรวะ
มันเจอหมา <laughs> ทุกคน ผมได้ยินมันว่ามันพูดว่าหมานะทุกคน
มันจริง
เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นไรทุกคน มันโปรปะเนี่ย ไก่จิ
โอ๊ย เฮ้ยไก่อ่ะเนี่ย เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป
คือ creeper นี่มันตัวโกงนะทุกคน มันชอบระเบิดตูดคนอื่น
อย่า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 ไก่ไก่อย่า โอ๊ยไก่
เฮ้ยมันยังไม่ตายทุกคน
ไก่อย่า
เดี๋ยวผมพามัน warp ขึ้นมาก่อนทุกคน
มีไม้ตั้งห้าสิบอันไว้ทำอะไรวะ
คือ
มีตั้งห้าสิบอันเฮ้ย
โอเคให้มันขึ้นมาก่อน แกมันโป โอเคทุกคน
เฮ้ยเพชร
มันติดกับดักแล้วทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้ก็
เฮ้ยเพชรอีกแล้ว
มันก็กำลังจะเดินไปที่เอ่อ
เฮ้ยเพชรอีกแล้ว
เพจนะทุกคน ไปดูกัน
ที่บ้านมีเพชร
เฮ้ยทุกคนผมโดนหนาม
เต็มเลย อะไรวะ
ผมกดกับดักไว้ทุกคน
What the ไตโอ
บอกไปเฉลยมันเลยทุกคน <laughs> โดนไก่แกล้งของซันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปหาของซันก่อน ทุกคน เดี๋ยวตัดไปหาของซันกัน
โอ้ตายเลยอุตส่าห์รวย
เอ่อ ซันหันมา เอ่อ คือว่าพี่เผลอ เป็นไก่ <laughs> นี่ไงไก่ไก่อื้อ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 
ติ้งเทเบิล ครับติ้งเทเบิลครับติ้งครับ
ก็เป็น
ติ้ง
ซันมาปิดคลิปดิ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับคลิปการแกล้งน้องซันนั่นเอง ห้ามต่อย คือผมจะบอกว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะครับ
อะไรวะน่ะมีฟอง วะน่ะ เฮ้ยไก่นี่หว่าไก่จริงด้วย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย